เจมี่ วาร์ดี้ชี้ความสำเร็จในอาชีพของเขา คือช่วยเลสเตอร์รอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ เจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าการหลีกเลี่ยงการตกชั้นในฤดูกาลนี้ จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของเขา ปัจจุบันเลสเตอร์รั้งอันดับ 18 และห่างจากจุดปลอดภัย 2 แต้ม โดยในเกมลีกนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ฟูแล่ม 3-5 และจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเกมคืนวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ สำหรับวาร์ดี้ในวัย 36 ปี ทำได้ 3 ประตู และ 4 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ และเขาเคยยิงได้ทั้งหมด 24 ประตู ในฤดูกาล 2015-16 ปีที่เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และยังเคยร่วมพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพและคอมมูนิตี้ชีลด์ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเลสเตอร์ด้วย ผมคิดว่าในช่วงเวลานี้มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นเป็นสิ่งสำคัญ ผมไม่อยากเห็นเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก ดังนั้นการที่เราอยู่ตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องยาก เราไม่สามารถทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันจากเกมที่ผ่านมาได้ เรารู้ว่าเราเหลืออีก 3 เกมในตอนนี้ และเราต้องเก็บแต้มให้ได้ ผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมต้องเป็นคนที่ยืนหยัดและต้องทุ่มสุดตัวเพื่อพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุด